กิริยาฌาน จตุกกนัย 735 ฌานสี่คือ 1 ปฐมฌาน 2 ทุติยฌาน 3 ตติยฌาน 4 จตุตถฌาน 736 ในฌานสี่นั้น ปฐมฌานเป็นไฉน ภิกษุในศาสนานี้ เจริญรูปาวจรฌานอันเป็นกิริยา ไม่ใช่กุศล ไม่ใช่อกุศล และไม่ใช่กรรมวิบาก เป็นธรรมเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน ทิฏฐธรรมสุขวิหาร สงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌานที่มีปฐวีกสิณเป็นอารมณ์ มีวิตก มีวิจาร มีปิติและสุข อันเกิดแต่วิเวกอยู่ในสมัยใด ฌานมีองค์ห้าคือ วิตก วิจาร ปิติ สุข เอกัคคตาแห่งจิต มีในสมัยนั้น นี้เรียกว่า ปฐมฌานกิริยา ธรรมทั้งหลายที่เหลือเรียกว่า ธรรมที่สัมปยุตด้วยฌาน ทุติยฌานเป็นไฉน ภิกษุในศาสนานี้ เจริญรูปาวจรฌานอันเป็นกิริยา ไม่ใช่กุศล ไม่ใช่อกุศล และไม่ใช่กรรมวิบาก เป็นธรรมเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน บรรลุทุติยฌานที่มีปฐวีกสิณเป็นอารมณ์ มีความผ่องใสแห่งใจในภายใน เป็นธรรมเอกผุดขึ้น เพราะวิตกวิจารสงบ ไม่มีวิตก ไม่มีวิจาร มีแต่ปีติและสุขอันเกิดจากสมาธิอยู่ในสมัยใด ฌานมีองค์สามคือ ปิติ สุข เอกัคคตาแห่งจิต มีในสมัยนั้น นี้เรียกว่า ทุติยฌานกิริยา ธรรมทั้งหลายที่เหลือเรียกว่า ธรรมที่สัมปยุตด้วยฌาน ตติยฌานเป็นไฉน ภิกษุในศาสนานี้ละถึง นี้เรียกว่า ตติยฌานกิริยา ธรรมทั้งหลายที่เหลือเรียกว่า ธรรมที่สัมปยุตด้วยฌาน ตติยฌานเป็นไฉน ภิกษุในศาสนานี้ละถึง นี้เรียกว่า ตติยฌานกิริยา ธรรมทั้งหลายที่เหลือเรียกว่า ธรรมที่สัมปยุตด้วยฌาน จตุตถฌานเป็นไฉน ภิกษุในศาสนานี้ละถึง นี้เรียกว่า จตุตถฌานกิริยา ธรรมทั้งหลายที่เหลือเรียกว่า ธรรมที่สัมปยุตด้วยฌาน